ก็จะมาซื้อของที่จำเป็นนะครับมอบให้คุณตานะครับ ยังไม่ได้ไปบ้านคุณตาเลย แต่ว่าวันนี้มีโอกาสแล้วก็ว่างนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะไปบ้านคุณตาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ว่าคุณตากินอยู่ยังไง แต่ได้ข่าวว่าคุณตาอยู่คนเดียว แล้วก็ลูกชายคุณตาเพิ่งเสียไปนะครับ แต่วันนี้ก็นี่แหละครับ เดี๋ยวจะมาซื้อของใช้ที่จำเป็นเนาะให้คุณตากันทุกคน เดี๋ยวไปเจอกันกับคุณตาที่บ้าน แล้วก็เดี๋ยวไปดูของใช้กันว่ามีอะไรบ้าง
อืมพี่ดิวได้อะไรมาบ้างคะเนี่ย
ก็ตอนนี้นะครับเบื้องต้น ก็จะมีของเยอะแยะมากมายเลยครับ มี ซื้อรองเท้าให้คุณตาด้วยนะครับรองเท้ากางเกงในอะไรอย่างเงี้ย ก็ซื้อให้นะครับ พวกซันไลต์สบู่ยาสีฟัน แป้งปลากระป๋องข้าวที่หลักๆ ข้าว ไข่ไก่สบู่อย่างเงี้ย คนแก่ใช้อย่างเงี้ยครับ สบู่แล้วก็หม้อหุงข้าวแล้วก็พัดลม เบื้องต้นซื้อให้คุณตาเยอะมากครับ ทุกคนก็จะเป็นเครื่องใช้อุปโภคบริโภค แล้วก็คุณตาก็สามารถที่จะ เปิดแล้วก็ใช้งานได้เลย แล้วก็ถ้าหิวก็คือมีข้าวหุง มีผ้าเช็ดตัว มี ยาสีฟัน มี น้ำมันอะไรอย่างเงี้ยครับ ไข่กงไข่ไก่อะไรอย่างเงี้ยครับ เบื้องต้นเดี๋ยวพี่ดิวไปช่วยเหลือคุณตาก่อน เพราะว่าไม่รู้ว่าการเป็นอยู่แกเป็นยังไง ได้เยอะเลย ของใช้มีเสื้อด้วย พี่ดิวซื้อเสื้อหลายตัวซื้อเสื้อกางเกงให้ตาด้วย น่าจะได้ใช้ นี่ทุกคนเห็นไหม
ใช่ไหมคะ
ข้าวสารมีอะไรเยอะมาก หวังว่าคุณตาจะได้ กินข้าวอร่อยๆนะครับ มีใครเป็นเหมือนพี่ดิวไหมทุกคน มีใครเป็นเหมือนพี่ดิวไหม เป็นแบบเนี้ย <laughs> เป็นแบบนี้มีใครเป็นไหม ทำไมพี่ดิวเป็นคนเดียวอ่ะ
ไม่มี
อยากช่วยอ่ะ มันไม่รู้ดิ อย่างน้อยๆแบบเรามีชีวิตสบายขึ้น แต่ว่าแบบเราไปเห็นอย่างคุณตาอย่างเงี้ย กว่าแกจะได้กินอาหารแต่ละมื้อแต่ละมื้อแกต้องไปหาปูหาปลา อันนี้ก็เพิ่มความสะดวกสบายให้คุณตาอีกหนึ่งทางเลือก ตาจำผมได้ปะ
หู
ที่เอากับข้าวให้ตาน่ะ
คุณตาหูหนวก
ที่เอากับข้าวให้ตาอยู่ข้างทาง
เออเออจำได้
อันนี้บ้านตาบ่
ครับ
ตาอยู่นี่เจ
ครับ
โอ้ไปนั่งก่อน ไปนั่งกิน
ลูกสาวอยู่นี่ละ
บอกว่าพี่ดิวเอามาให้
ครับ
เนี่ยมีข้าวสารอาหารแห้งขนมข้าวต้ม
ครับ
แป้งตาใส่แป้งบ่ แป้ง เนี่ยมีหลายอย่างเอาไว้นี่ล่ะ
ครับ
ตาซื้อมาฝาก เกือบร้องใส่เบิ่ง คุณตาชาลีสีเคลือบเหมือนบ่ครับ
ครับผม
สีเคลือบ อ่ะยกมาลูกให้นี่นะยกมา นี่ซื้อรองเท้าใส่ได้บ่ครับ
ได้อยู่ครับ
นี่ <laughs> เอาใส่ได้บ่รุ่นได้เนี่ย
ใส่แนวนี้จังมาแลนออกก่อน
เออจังมาแลน
ใส่เกิบสูงลงมาแลนมันบ่มีแนวขีมไว้
เออมื้อนั้นนั่นลาเอาแนวกินให้กินข้าวกับไผ
กินกับลูกกับเต้ากินกับหมู่นี่แหละลูกหลานมา
เอ อใส่ดีเลยอ่ะ
ครับ
ครับนี่ ก็คือจังหลานคนหนึ่งนี่แหละตาเอามา เอาแนวกินมาให้ อ่ะ แต่คุณตาพูดเพราะพอทุกคน <laughs> มื้อนั้นไปพ่อแล้วอยู่ข้างทางครับ ก็เลยเอาแนวกินให้ก็
หมา
เลยฟิวกินฮอดก็เลยซื้อแนวกินแนวอย่างมาฝากคุณตาครับแม่
นี่แหละหมู่ลูกหมู่หลานนี่แหละเขาเบิ่งเขานั่น
ครับกับลูกหลานกับเบิงแง้งนี่แหละแต่ว่ากับแบบว่ากินฮอด เออขึ้นฮอด คือจังแบบผู้เฒ่าผู้โถอยู่บ้านเฮาไหมครับ
ทำกินเขาเห็นแล้วเขาก็มาเอิ้นไปกินหมู่ลูกหลาน
ก็เลยซื้ออันนี้มาฝากมาตอนครับเนี่ยข้าวสารอาหารแห้ง นี่ครับย้ายมารับครับนี่ เบิงอันเบิงแง้งกันเบิงแง้งเพิ่นในอันนี้โอวัลติน อะไรย้าย มาพลอยไม่บอกยายไว้ไงบอกยายไว้มันย้ายมาเบิงนะครับ
จะมันเอื้อนไปเอาเนาะ
เอา เอื้อยบอกให้เอิ้นเอื้อยบอกครับ
แม่นซะเนาะ
เอาจักปีครับ
48
เอิ้นพี่ก็ได้พี่สาว อันนี้โอวัลตินห้านห้าตาสิกิน โอวัลตินมีโซ้งพร้อมมีโอวัลตินมี สบู่ยาสีฟัน อันนี้สบู่อาบน้ำ ผมบอกไว้ก่อนเพราะว่า หาคุณตาเพิ่นได้ใส่ มื้อนั้นเห็นกางเกงในอัน ตาไปอันนี่ผมซื้อมาให้ หาได้ไปอันหาหอยอีก
คือคักกันเนาะ
ครับ
มาดีอันเป็นยังไงครับ
นี่แหละมูไส้บางๆนี่
โอ้ลูกหลาน
ไส้ง่ายๆซื้อมาให้ นี่ เนี่ยโอวัลติน เกิบซื้อมาของครูได้ตาเนี่ย มาเบิงอย่างมาเบิงครับเนี่ยตาสิได้หู้ว่ามีอย่างแน่
มีกางเกงด้วยนะพ่อ
ถ้าแบบว่าคืออยากอ่ะคืออยากกินอยากหยัง
กางเกงกับเสื้อก็มี
นี่ คูนี่ นี่มีเข่าวมีปลากระป๋อง มีน้ำมัน ขนมนี่ขนมถ้าอยากกิน จักหน่อยแป้งเปิงยาสระผม มีไข่ นี่ปลากระป๋องมีไข่ 3 แผง หลาซื้อมาให้ มีผ้าเช็ดโตพร้อม ได้นี่ได้ใส่บ่ครับผ้าเช็ดโต มีผ้าเช็ดโต ตาสิได้หูว่ามันมีอย่างแน่ แล้วก็เสื้อผ้าพอมีใส่บ่ครับนี่ ผมซื้อมาให้กางเกงห้าได้แปนหาหอย
มักจังซั่นแล้ว
มากไปหาหอย ไปหยิบมานั่งก่อน เอานางก้อนครับนางหนีนางหนีอ่ะ ซื้อมาแบบว่า เอาไปใส่ไปอย่างครับนี่กางเกงซื้อมาหลายโตได้ตานี่ นี่หลายโตนี่ สไตล์ตาเลยกางเกง เสื้อนี่เสื้อยืด ของไม่ได้ตานี่ เสื้อยืดนี่ยุนี่ เย็บเองได้บ่นี่
ได้ครับ
<laughs> นี่ อันนี้เสื้อกล้าม ต้องบอกผู้เฒ่าไว้แฟนคลับเพิ่นจังสีหูว่าเขา เอาอีหยังมาให้ เสื้อกล้ามเสื้ออันนี้เสื้อยืดใส่นอนก็ได้ใส่ไปเอาบุญก็ได้ มีอะไรอีกครับแล้วก็นี่ มื้อนี้ซื้อแนวนี่มาให้ อ่ะ เอาไว้ก่อนครับนี่ ตาเคยกินพิซซ่าบ่ตาหูจักพิซซ่าบ่
บ่
<laughs> เอาตาหูจักพิซซ่าบ่
เขาเอิ้นอิหยังแม่นหยังพิซซ่า
พิซซ่า
นี่โอ้ยเนาะ
พิซซ่า
บ่เคยกินจักเทื่อ
นี่ มันสิเป็นแป้งพิซซ่า นี่ เดี๋ยวหลานใส่ซอสให้ <laughs> ตาไม่รู้จักพิซซ่าแฟนคลับ
บ่เคยรู้จักก็บ่เคยเห็นแล้วก็บ่เคยกิน
เคยได้ยินบ่ครับตาเคยได้ยินบ่ว่าพิซซ่าคือหยัง
บ่ครับ บ่
ให้ซิมครับ หยำได้บ่ เอ้ยแต่ตาฟันเต็มปากเลยนะ ตาแขวหลาย มันสิมีใส่กรอกแฮมชีสลูกชิ้นหยังสิแม่ตา คือบอรสชาติ
คืออยู่
<laughs> กินไหมตัวเล็กกินไหม มาพี่เดียว อ๋อ ยังไม่ได้ ซื้อมาให้ตาขอกินกับตา อันนี้ก็เอามากินแล้ว รสชาติเป็นยังไงบอกแฟนคลับนะพิซซ่า
อยากมันแซ่บบ่รสบ่เคยได้กิน
ยำง่ายนะแต่สิม่วนปากอยู่ตัว
ใช่ครับมันนิ่ม
ถ้าตามบอกพุ่งไปยำว่าได้
<laughs> ได้กินข้าวยังไหมครับนี่
บ่ น้ำลูกหลานให้แล้วเขาก็มาเอิ้นไปกินเขาแต่งแล้วเขาแต่งให้แล้ว
โอ้ยลูกหลานตาก็ดีนะทุกคน ลูกหลานตาครับ เห็นน้องกินแล้วอย่างเพิ่งกะเกินไป แต่วันนี้พี่ดิวฟิลคิดถึง ฟิลกินหัว
เมื่อเช้ายังเว้นขันเขาเฮ็ดแล้วเขาก็มาเอิ้นไปกิน
ไปมาถ่ายรูปแล้ว
อันนี้เอาไว้ ให้ กินแล้ว จิ้มเลยจิ้มไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวประกอบอันนี้ให้ ซื้ออันพัดลมห่างไปอันเก่าอ่ะ นี่แหละคือมาให้ไหมพัดลม ก็หมอหุงข้าว นี่แหละกับญาติพี่น้องเราเอาไป ให้เทตา มีพัดลมกับหม้อหุงข้าว อันนี้ก็อุปกรณ์ แห่ง อุปโภคบริโภคนะครับ นี่ตาอาบน้ำแล้วตาต้องใช้แป้งนี่แป้งเย็น แป้งตางหมูหูจับปะ โป๊ะมันสีเย็นๆ
ซื้อมาถือก็พูดมา
ซื้อมาถือครับพ่อตา แป้ง ทุกคนใครเห็นคลิปนี้นะครับฟิลอะไรรู้ไหม ฟิลคือจังหลุกซ้ายมาตั้งกรุงเทพ แล้วก็มาหาพอแล้วก็ซื้อแนวนู่นแนวนี่มาให้ แมนครับ มีลำไยกระป๋องด้วยครับลำไยกระป๋องข้างนอก
มาซื้อยังมาถือใจเพิ่น
แมน
ถือจักปั้นหูจักกันนี่ไหม
พี่ป้ากัน เอาห้าเห็นแรงเห็นงานก็เอาไป อะแดปไปเด้อครับ กินพิซซ่าไหมตอนคนนั้นกินได้ไหม กินไหมมากินคนนั้นกินได้ไหมครับ หรือว่ากินได้นะ นี่อร่อยไหม ไม่กลัวด้วยอ่ะมาครับ นี่ไหน อุ้ย มาก่อน มากินกับพี่ดิวละ
หอมแก้มคนหล่อหน่อยลูกหอมแก้ม
อร่อยไหมครับมาถือเอาครับ นี่ อ่ะ แม่ถือป้อนเขา บีบซอสใส่น้ำหน่อยหนึ่งมันจะแซ่บ
มันเป็นมะเขือเทศใช่ไหม
เกลือเขือเทศอร่อยไหมครับ กินเด้อว่ามันบอกกิน แต่อันตัวเล็กนี้ยังกินไม่ได้
ยัง
อ่ะพี่ คนละตอน เคยกินพิซซ่าป่ะครับ
บัวจ้ะ
แซ่บ นี่ให้ชิมให้ชิม แต่พิซซ่าเจ้านี้อร่อยจังเลย คุณตากินใหญ่เลยแป๊บ
วันนี้สีเหลืองเบาเลย
บอกแต่ก็ได้แบบว่าสบายใจว่าเออยังหน่อยๆตาก็ยังมี พี่มีน้องเบิ่งแง้งอยู่จั่งสิแหมย้อนว่าตาเป็นคนดูพี่น้อง เพราะว่าดิวกับแบบอุ้ยตาอยู่จั่งใดน้องสิแหมครับก็เลยมาเยี่ยมมายาม กะทุกคนก็สบายใจได้เลยนะครับเพราะว่ามีพี่มีน้องมีอันนี้แบบเห็ดกับคงกับเข่าอยู่แต่ว่ามือนั้นไปก็คือว่าไปหาแบบ หาเอาบรรยากาศบ่ตา
ครับ
เออ
ไอ้ตอนมาเรามาตะเวนเหมือนนั่น
อ่า
สมีว่าท่านมาได้คำคำเหมือนมือมาตะนาวคนละ
อ
มืดจืนว่ามืด
ม
จนว่ามืด
อืม
จักมันไปเฮ็ดอิหยังกระดอกกระเดีย
<laughs> ดู เนี่ยจักรยานคู่ใจ
แซ่บบ่พิซซ่าแซ่บบ่
แซ่บ
ฮอดบ้านเสาทางอยู่สองเที่ยสามเที่ย
นี่ ไว้นี่ ถ้าตากินอีกอยู่นี่เด้อครับนี่ล่ะกะให้ตาสุขภาพแข็งแรงของหมดแล้วเนาะ
ครับ
ขอให้ตาสุขภาพแข็งแรงเด้อ
ครับ
หลามาฮอดมือนี่มามือนี่กะ ก็สบายใจแล้วล่ะเพราะว่านอนบ่หลับหลายมือเพราะว่าย่านตาแบบอุ้ยตาสิยุ่งใดกินจังใดสินะครับ ก็เลยมาเยี่ยมมายามนี่ซื้อของมาฝากเลยล่ะครับ
ให้พรแน่ตาให้พรแน่
ให้
ให้พรแน่ตาให้พรแน่
<laughs> ยังแซ่บเยอะ
เราบ่ค่อยดีปานใด
สุขภาละสุขภาแก่ทุกประการปรารถนาสิ่งใดให้ได้สิ่งนั้น ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืนตุ่มพี่ตุ่มน้องตุ่มน้องตุ่มนุ่งตุ่มลูกตุ่มหลานพ่อแม่ไปเด้อสาธุ
สาธุ อุ้ยตาให้พรค่ะ พี่น้องอิ่มไปแซ่บ
ครับ
แต่อันนี้มันสิแข็งน้อยนึงเพราะว่ามันเป็นขอบต้องกินอันใหม่
ครับครับ ครับ
เอาจากต้อนป่ะครับ
เอาจากที่กับพ่อบ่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 
เอาอีกจะ เอาอีกบ้าตา
บ่
เราแรกแรก กินเขาแรกแท้
เออเดี๋ยวจะกินข้าวแรงบ่ได้นะครับใครติดตามคุณตาชาลีสีเคลือบนะครับก็
อืม ครับ
มื้อนี้ก็ได้มาให้กำลังใจตาเดี๋ยวแฟนคลับกะ happy happy
ครับ
แล้วตา
ครับ
ลาสิได้กลับบ้านกับซองแล้วพอกันไหม
ครับ ครับ
เดี๋ยวสิมาเยี่ยมยามถามข่าวดอกลาอยู่บ้านสิงไคนี่ แม่นครับอยู่บ้านสิงไคบ้านเฮานี่
ครับ
ครับ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับคุณตาสบายดีนะครับ แฟนคลับเป็นติดตาม